ไม่ได้พูดเล่นใส่เกลือจริง เอามาเดี๋ยวนี้ <laughs> ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเศร้า ฉันได้ตั๋วไปเที่ยวสวนสัตว์ฟรีด้วยนะเธอจะไปด้วยไหม เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยอยากไปด้วยอ่ะไปด้วยไปด้วยฉันอยากไปหาสัตว์พอดีที่นั่นก็น่าจะมีของกินอยู่บ้างนะ ใช่ของกินเยอะมากแล้วก็เปิดมาอีกด้วยนะถ้าเรารีบไปดูก็น่าจะมีโอกาสเยอะกว่านี้แหละมั้งนะแต่ว่าอะไรนะ
What?
คือฉันง่วงนอนแล้วอ่ะขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะคือฉันจัดงานให้เธอจนดึกเลยอ่ะช่วงนี้ก็เป็นไข้อีกเพราะว่าตอนนั้นเองที่ฉันไปซื้อของที่ตลาดแล้วฝนก็ตกแล้วมันก็โดนใส่หน้าฉันฉันก็เลยเป็นไข้อีกอ่ะ แล้วฉันก็ง่วงนอนมากๆฉันไปก่อนนะโอเคนะอลิสบ๊ายบายว่าแต่ทำไมปากเธอแดงจังเลย ก็เพราะว่าปากไม่แดงก็ไม่มีแรงเดินไงล่ะ